เดี๋ยวอันนี้ผสม กากน้ำตาล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนานานะครับ ก็วันนี้ จะมาทำหัวชิปละมุดนะครับ ไว้ตกปลานะครับ พอดีไปตกปลาที่อ่างทองมาเก็บมาครับ ประมาณโลนึง สุกงอมแล้วครับ ก็เลย ลองถ่ายให้นานาได้ดูนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมยังไม่เคยทำผมก็ ศึกษาดูมาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ ก็ หลักๆเลยก็ ละมุด อันนี้สุกจนเละแล้วนะครับผมใส่ตู้เย็นไว้ ก็ ส่วนผสม ที่ผมดูนะ อาหารไก่เล็กนะครับ กากมะพร้าว เขาใส่กากมะพร้าวสด ขูดสดกันนะครับ แต่ว่าผมไม่มี เอาง่ายๆแบบที่เรามีนะครับ ที่หาซื้อได้ อันนี้ผมคว้าไว้เองนานแล้ว แล้วก็จะเติม มะพร้าวอบแห้งเข้าไป แยมโล สองถุง แล้วก็มีขนมปัง ปังกะทินะครับ ปังมะพร้าวพอดีเลย ก็มี มะพร้าวด้วย แล้วก็มีลำนะครับ ประมาณหนึ่งหนึ่งโล มีไฮเกต นี้เป็นไฮเกตเทอร์โบเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับ มันมีแบบนี้ผมก็เอาแบบนี้มาครับ ก็หลักๆเลยมีแค่นี้ ส่วนที่ผมดูมานะครับ ก็จะมีทั้งเนยทั้งน้ำกะทิ มี น้ำตาลทรายแดง มันเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ กากน้ำตาลแทนนะครับ แทนน้ำตาลทรายแดงนะครับ ยังยังไม่ได้เอาออกมานะครับ กากน้ำตาล ก็ เดี๋ยว ขั้นแรก เดี๋ยวต้องมาปอกเอาเนื้อละมุดก่อนนะครับ ไป มาลุยกันเลย เดี๋ยวมาดูว่า ออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมยังก็ยังไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้ประมาณสัก บ่มไว้สักสี่ห้าเดือนเนาะแล้วก็จะลองผสมแล้วก็เอาไปตกให้นานาได้ดู ว่าจะพอได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเทสในคลองตกปลานิลแล้วกันนะครับ ขี้เกียจปอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบี้บี้แล้วก็ค่อยคัดออกนะครับ จัดเลย ขี้เกียจปอกเพราะว่ามันสุกงอมมันปอกยากนะครับ เอาแต่เม็ดมันออกแล้วกัน นี่นะครับได้ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะคั้นแล้วก็ให้เนื้อกับน้ำมันลง ใน กระมังนี้เลย ในชามนี้เลยนะครับ นี่ มาแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาผสมพวก ขนมปัง ลำแล้วก็พวก กากมะพร้าวให้เกียรติแล้วก็แยมโลก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอา ไอเนื้อละมุด ที่เราผสมกากน้ำตาลไว้ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะผสมประมาณเท่าไหร่ ใส่ที่หลังนะครับ เดี๋ยวมาเค้าพวกนี้ให้เข้ากันก่อน ดีเลยได้เนื้อแค่ไม่เยอะนะครับ ดีไม่ได้ซื้อ ของมาเยอะแยมโลแค่สองถุงขนมปังถุงหนึ่ง แล้วก็ลำโลเดียว แค่นี้ไปผสมกันเลย ลำ ขนมปังมะพร้าว แยมโลใส่สองถุง อันนี้แยมโลรสรวมนะครับ ไฮเกรดเทอร์โบ เก้าเก้าห้าหนึ่ง กากมะพร้าวอันนี้เป็นกากมะพร้าวคั่วนะครับ อาหารไก่เล็ก เดี๋ยวขอไปบดให้มันละเอียดก่อนนะครับเพราะอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ หาซื้อแบบบดละเอียดไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาเคล้าให้เข้ากัน นี่ เหลืออาหารไก่เล็กนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผสม กากน้ำตาล โอเคประมาณนี้ นี่ได้มาแล้วครับอาหารไก่บดละเอียด ได้สอง เอ ได้บดสองรอบนะครับ ก็ที่ผมเลือกใช้อาหารไก่เล็กเพราะว่ามันมีเหมือนมีพวกข้าวโพดมีอาหาร หลายอย่างนะครับอยู่ในนี้หอมๆ โอเค กระมังน่าจะไม่พอใส่เดี๋ยวใส่เปลี่ยนใส่กระมังใหญ่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทีนี้ ใส่กากน้ำตาล ผมจะกะเอาเลยนะครับกากน้ำตาล ใส่ในนี้เลย นี่ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งขวดเล็กนะครับ ไม่ถึงครึ่งขวดน้ำอ่ะขวดน้ำเล็กนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาอันนี้ไปเค้า ให้มันเข้ากันแล้วก็เอา เนื้อละมุดเราใส่นะครับ นี่ครับนะอันนี้ผมใส่ มะพร้าวอบแห้งเพิ่มไปนะครับ นี่แยมโลไปปั่นมาแล้ว เขาให้เข้ากันเลยทีเนี้ย โอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ เอาให้เข้ากันดีๆนะครับเพราะว่า ส่วนผสมจะได้เข้ากัน มันมีหลายอย่างเนาะ ประมาณนี้ พอใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยววิธี เราทำหัวเหยื่อเสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวอีกสักสี่ห้าเดือนพอมันใช้ได้เดี๋ยวผมจะ มาแต่งเหยื่อ ลองเอาไปเทสให้นานาได้ดูนะครับว่าจะพอใช้ได้ไหมสูตร นี่ น้ำละมุดเนื้อละมุด กับกากน้ำตาลนะครับ เทเลย ผมว่าใส่กะทิเพิ่มน่าจะดีแต่ว่าเราไม่มีนะครับแค่นี้พอ เอาแบบง่ายๆ เน้นใช้งานครับ เนื้อละมุดมันน้อยไปหน่อย โอเค เอาเลย เดี๋ยวขอยีให้เข้ากัน สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยครับนะ ก็สีก็จะเข้มขึ้นนิดนึง ที่มันเข้มขึ้นเพราะว่า กากน้ำตาลนะครับ เนื้อละมุดน้อยไปนิดนึง ดูแล้ว เป็นผงไม่เป็นไรครับอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะ บ่มไว้สักห้าเดือนเนาะ ถ้าต้องการให้มันสีเข้มกว่านี้ก็ เติมกากน้ำตาลอีกแต่ว่าผมแค่นี้พอแล้วครับ ใส่ใส่เยอะไปเดี๋ยวกลิ่นมันแรงครับ กลิ่นกากน้ำตาล โอ้ ค่ำพอดี นี่ เดี๋ยวใส่ถุงแล้วก็ ใส่ถังปิดฝาไว้นะครับ ไล่อากาศ เหมือนที่ผมทำ ชิปมักฟิตนะครับ แต่นี่แค่เป็นหัวละมุดแต่ว่า ดูทรงละมุดน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรครับเอาแค่ที่มีพอ เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไง ผมว่าเนื้อมันต้องเข้มขึ้นครับ เพราะว่าขนมปังบ่มไว้เนี่ย เนื้อมันต้องเข้มขึ้นแน่นอน ไปบรรจุใส่ถุง ใส่ถังเลย นี่ใส่ถุงแบบนี้เลย ถุงรองข้างใน รองข้างในนะครับ พอใส่หรือเปล่าเนาะ พอดีครับ ไล่ กดให้แน่น ไล่อากาศออกให้หมด นี่ เอาอากาศออกให้หมดนะครับ นี่เรียบร้อย หนึ่งถุง หนึ่งถังพอดี ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันยี่สิบห้านะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาประมาณสิงหากันยาเดี๋ยวเราเอา แต่งเหยื่อไปเทสกันครับ โอเคครับผม อันนี้ก็แค่ ไล่อากาศแล้วก็ มัดถุงปิดฝา ให้เรียบร้อยแค่นั้นรอเวลา โอเคครับค่ำพอดีเลยยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่า เอาจริงๆผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ อยากลองทำใช้เองลองดูบ้างนะครับ ก็เลย ลองดูว่าจะพอได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปที่เอาเหยื่อไปเทสแล้วกันนะครับผม อีก สี่ห้า เดือนข้างหน้า โอเคครับขอบคุณนะที่ติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับการทำเหยื่อหัวละมุด ส่วนผสมก็ตามที่ ได้บอกไปเลยครับ ผมว่ากินดีเลยนะ มันหอมอยู่แล้วแต่ว่าเนื้อละมุดน้อยไปหน่อย
Fishing man.